คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันนี้ เป็นเพียงสถิติและแนวทาง ในการหาซื้อเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ จากเก็งหวยลอตเตอรี่ หนึ่งห้าเจ็ด นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วก็จะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับ งวดนี้นะฮะ เป็นการสรุปเลขท้ายสองตัวล่างนะฮะ หรือสองตัว สลากกินแบ่งรัฐบาลนะ หรือจะไปซื้อเป็น สาม เอ็น ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะมาสรุป ว่าตัวเลขที่พูดถึงกันไปทั้งหมด จะมีเลขไหนบ้างที่เป็นเลขเด่นนะครับ นะ ก็จะไปยกเอา คลิปเก่าๆนะคลิปเก่าๆมานะ เพื่อที่จะยืนยันว่าไม่ได้ยกเมฆเราได้นำเสนอไปแล้ว นะตอนนั้นจะมีตัวเลขอยู่กว้างๆประมาณนี้นะหลายชุด ตัวเลขอย่างกว้างๆ ประมาณหลายชุดประกอบไปด้วยเนี่ยฮะสี่สอง สี่แปด สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่สาม สองแปด สองศูนย์ สองเก้า สองสาม แปดศูนย์ แปดเก้า แปดสาม ศูนย์เก้า ศูนย์สาม แล้วก็เก้าสามนะครับข้างล่าง นะฮะเลขท้ายรางวัลสองเลขท้ายสองตัวรัฐบาลนะครับประจำวันที่หนึ่งธันวานะเราให้ไปแล้วตั้งแต่ต้นนะครับ วันนี้จะมาสรุป สรุปยังไงนะ ตัวเลขตามที่บอกไว้แล้วที่เกี่ยวข้องมี สี่ สอง แปด ศูนย์ เก้า สาม นะครับ ต่อมาในคลิปต่อมาผมก็จะ มาตัด นะ ตัดในชุดนี้ อ่าชุดนี้เนี่ย ในคลิปนี้เนี่ยผมจะบอกว่า หลักหน่วยตัวเดียว คือสามนะ หลักหน่วยตัวเดียวคือสามตัวนี้ เอาสีเอาเป็นสีนี้นะหลักหน่วยตัวเดียวคือสาม นะ หลักหน่วยตัวเดียวคือสาม แล้วก็จะเผื่อจะแทงอย่างกว้าง ก็คือรูดสามไปเลยนะ หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม นะ อันนี้ข้างล่างนี่ก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์ ของช่องนะ ถ้าเผื่อ จะติดต่อ ทาง ไลน์ ก็สามารถแอดไลน์ได้ ไอ ดี เอ็ม เอ อาร์ เค เอ็น ยู เอ แอล สองสี่เก้าเจ็ด นะ ทักทายกันเข้ามานะครับ ต่อไปนะ ทีนี้เนี่ยมันในเมื่อมาได้หลักหน่วยตัวเดียวเป็นสามนะ ก็หมายความว่าผมจะหลักวางหลักสามไว้หลักหน่วยนั่นเองนะ ทีนี้ก็ย้อนกลับไปที่ คลิปเดิม นะ อีกครั้งหนึ่งนะ อืม เลขทั้งหมดเนี่ยเราก็จะ ยกออกมานะ เฉพาะเลขที่มี สามอยู่ท้าย นะ ก็จะมี สี่สาม สองสาม แปดสาม ศูนย์สาม เก้าสาม นะ เห็นไหมจะแคบลงมาแล้วเหลือห้าตัว แคบลงมาแล้วเหลือห้าตัว นะ จากหลายตัวลงมาเหลือแค่นี้นะ อ่าผมจะมาร์กเอาไว้ อืม นี่คือเลขเด่นนะ เลขเด่นประจำวันที่หนึ่งธันวาคมหกเจ็ด นะ ฟันธงลงมาเหลือแคบลงมาแค่นี้นะ ก็ขอยกสรุปลงมาเขียนให้เห็นกันชัดๆอีกครั้งหนึ่ง นะ อ้าวเลขสรุป ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง นะ ประกอบไปด้วย เก้าสาม ศูนย์สาม แปดสาม สองสาม สี่สาม อ่าสี่สามนะห้าชุดนี้ ทีนี้เด่น ถ้าจะให้ผมเลือก มันก็จะมีอยู่สองตัว คือสองสาม กับเก้าสาม นะสองสาม กับเก้าสามสองตัวนี้ เป็นตัวที่ผมเลือก เป็นเลขเด่น นะครับ อ่าสองสามออกไปไอ้สามสองก็ออกสองสามก็ออกไปแล้วนะ สามแปดแปดสามก็ออกไปแล้ว นะ เลขสามจะมาอีกไหมนะ แต่สำหรับผมแล้วผมชอบเพราะว่าสถิติมันดีมาก สถิติมันดีมาก นะเป็นหลักหน่วยมาแล้ว เป็นงวดที่ห้า นะครับแล้วก็เลขสามกำลังชุก นะมันก็ควรจะมาอีกนะครับ ควรจะมาอีก ก็อย่าลืมเบิ้ลเบิ้ลไปด้วยนะฮะสองสองสามสาม นะสองสองสามสามอย่าลืม สองสองสามสามเก้าเก้า ตอนนี้เลขเบิ้ลกำลังมาแรงนะ สองสองสามสามเก้าเก้าเพราะว่าเลขเบิ้ลกำลังมาแรง ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีกรุณากด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง เก็งหวยลอตเตอรี่หนึ่งห้าเจ็ดไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ